พ่อแม่พี่น้องคะ ตอนนี้การ์ตูนล้อการเมืองเขามากันแล้วนะคะ
อ่าสวีดัดสวัสดีเจ้าค่ะม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะเจ้าค่ะไปยีแกมยอกันที่ฉบับแรกกับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่องระวังล้มเป็นโดมิโน
ดึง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 
อืมกกต พวกเราเนี่ยต้องทำใจงานใหญ่ให้ต้องเอียงนะเนี่ยอืมระวังนะจะเอียงนะนะจะเอียงนะนะ ล้มการเลือกตั้งนะพวกเราอืม
ว้าวว้าวว้าวใจสั่งให้เอียงหรือยังไงล่ะครับพวกท่านจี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 มาไล่กกตนะขอรับจีจี เอาลุยเลยลุยเลย
โอ้โอ้โอ้ยมอมป้าพูดเลยประเทศไทยไม่ใช่ของเล่นนะเจ้าค่ะ <laughs> ชัดเจนนะอ่ะต่อไปตามกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวเจ้าค่ะ
อบอบช่วงนี้เนี่ยนะอากาศมันร้อนมากเลยนะ โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกองค์กรอิสระนะเขากำลังแก้ปัญหานี้อยู่นะ อ๋อเกี่ยวอะไรกันนะฮะออบอ้าวก็เขากำลังพยายามแช่แข็งประเทศนะสิจะได้เย็นกันทั้งประเทศไปเลยไงเล่า อ๊อบอ๊อบ
<laughs> เอาละประเทศไทยจะได้ไม่ต้องร้อนแล้วนะเจ้าค่ะเอ่ย <laughs> ไอ้ยะเอาไปปิดท้ายกันที่ข่าวสดหนูนะกับป้าแจ่มเจ้าค่ะ
อหมอนี่นี่รู้ไหมหลังถูกเผยชื่อนายกคนกลางนะพวกตัวเต็งเนี่ยเขาก็หลบมุมกันหมดเลยเนาะ
ฮะอย่างนี้ก็ไม่มีนายกคนกลางแล้วสิจะทุย
อหมอมีดีอมีแต่นายกคนมุมมืดละไม่ว่า <laughs> อหมอ
ฮู้ฮู้อาหม่อมป้าก็อยากเห็นแล้วสิว่านายกคนมุมมืดน่ะหน้าตาเป็นเยี่ยงไร <laughs> เอาล่ะแต่ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราเตรียมพร้อมไปเลือกสวสามสิบมีนากันดีกว่านะเจ้าค่ะอาไปและลาและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ